สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Good Life of Pee เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำยังไงให้ฝาถังน้ำมันของ PCX เปิดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว PCX 2021 ส่วนมาก คนจะเปิดฝาถัง มันจะเปิดยากครับ มันจะฝืดติดยังไงไม่รู้
Okay.
นี่นะครับฝาถังเปิดไม่ออก นี่ครับกดแล้วฝาถังน้ำมันไม่ออกนะครับ ต้องใช้มือแงะอย่างนี้นะครับ ถึงจะออก แต่ว่าผมมีมือเดียวเลย อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อุปกรณ์ที่มีก็แค่ปากกานะครับ ปากกาที่เป็น
Okay.
สปริงนะครับ ที่เป็นปากกากดนี้ครับ แล้วเราก็แงะปากกาออกมา แล้วนำสปริงออกมาให้ได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แค่ตัดหัวของสปริงด้านใดด้านหนึ่งออกแค่นั้นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อุ้ยตก หลังจากที่ตัดไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะไม่มีครีมครับ ถ้าใครมีครีมก็สามารถใช้ครีมตัดเหล็กตัดด้านหนึ่งออกได้เลยนะครับ ใช้แค่นี้นะครับ แล้วไปดูวิธีการทำขั้นต่อไปครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็แค่นำสปริงที่เราได้ตัดมาแล้วนะครับ ยัดลงไปให้ตรงรูเล็กๆตรงนี้นะครับ กดลงไปเลยครับ ยัดลงไปนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมว่าทำไว้2อันเลยนะครับ นำสปริงมา2อันเลยนะครับ ทำไว้2อันแล้วยัดลงไป2ข้างเลย แบบนี้นะครับ เราก็มาทดสอบกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดเปิดฝาถังนะครับ นี่ไงครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เปิดง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเลย เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง ก่อนและหลังผลเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ